กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรสารมหาจักรพรรดิยอดรวยสาม Oil Chanatda หนึ่งเก้าเก้า ครั้งที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง สองห้าหกแปด ค่ะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ของข้าพเจ้านางสาวชนัดดา Oil Chanatda หนึ่งเก้าเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammaṃ, svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิระวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะโรกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อะถะโขจตุนังสุทธาวสา สุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโขภควา สักเกสุวิหรติกปิระวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะภควา เตนุปสังกะมายามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาสยามาติ อะทะโขตาเทวตาไสยะถาปิ นามะภะระวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสารยะปสาลิตังวา พาหังสัมมินชัยยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคะเหตวาอินทริ อินริยานิรักขันติ ปันธิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวา คีรัง เชตวาปารีคัง อินทะคีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูราคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปาหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสสันติติ อะถะโข ภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมันทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง ไสยะถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ ไสยะถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกโรธะ ภาสิสามีติ เอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุงภควา เอตถะโวจะ สิโรกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะ สันลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาพุทธา วิปปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจสเตยตวาวะเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอะมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุงอะสหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาภุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อะปุปุพพะโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมา กาปิละวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อิจเจเตโสระสะสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโรราชขหิโก เวปุลสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปริ ปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชขหิโกโสปาคะสมิติงวะนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตะละโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิลูโห ตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินท นามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมะทิสังทตะลัทโถทักขิเนนะวิรูหะโก ปัญฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันเทาละมานาอัตถังสุ วะเนกาปิละวัฏเว เตสังวายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสทา มายากุ เตนทุ เวเกนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสฏโฐจะกินนุคันธุนิคันธุจะปะนาโคโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันคัพโพนาโรราโชนาโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยะวัชสา เอเตจัญเยจะราชาโนคันคัพภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหัจ จัชกา กัมพลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปวะ อุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะ มังกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาส วัสเสเต อิทธิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาทิสมาอสุราธานะเวคะสา เวตจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมูจีสหะสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโย ตถาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณิยากานิกา อาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตวาอาคู มันทวะ ราหกา วสุนังวัสโวเสฏโฐ สโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง อะถาคูสหภูเทวาชะละมัคคิสิขาลิวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิภาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจฉุตาจะอเนชกา สุระยะรุจิราอาคูอาคูวะ วาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มานุสสา มนุสสุตมา ขิทธาปาทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สุกากะรุมมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคยา โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามา กัฏฐกายะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอะถาคูปะระนิมมิตา ทะเสเททัสสทากายาสพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง ทัสเสเทเทวะนิกายา สัพเพนานัตตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสะทิสาสหะ ปะวุฏฐชาติมัคคีลัง โอคะติณณมนาสวัง ทัคเคโมขะตะลังนาคัง จันทังวะตัสสิตาติตัง สุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสะธัมมะโรกานังสะ มหาธัมมาภิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ทะเสทะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญญะ มัชฌะโต อาคา หาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหะมันทิยัง เอถะ คัณหะถะ บันทัตถะ ราเคนะ บันทะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว ปุจจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหเสนัง อเปสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สลัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุโก ตถาโส ปัญจุทาวัตติ สังกุฏโธ อะสยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สะวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาปัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะเรเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิชฌยุง สัพเพวิชิตา สังคามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ ต่อ อี พี สองค่ะ